สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับ ทั้งปีเนาะของชาวลัคนาราศีมีนเนาะโดเปิดไว้สองลัคนาราศีแล้วแล้วโดก็หายไปเลยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆเนาะนะครับพอดีช่วงนี้มีงานด่วนเข้ามากระทันหันนะครับโดก็พยายามจัดเวลาให้สมดุลแล้วก็มาเจอกับทุกท่านให้ได้มากขึ้นนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ แต่อย่างที่บอกเสมอนะครับว่าเป็นการทำนายโดยกว้างเนาะโดยเฉพาะเนี่ยเป็นดวงทั้งปีเลยของปีหกหกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่อยากให้เอาไปอินเนาะเพราะฉะนั้นเอาไปเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตพอนะครับเราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามมากับช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Vlog เพียการ์ดดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับที่ทำให้กับทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับอ่ะในส่วนของชาวมีนเนาะในช่วง ปีหกหกเป็นยังไงบ้างนะครับโดจะดูในส่วนของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพให้นะครับ ซึ่งภาพรวมในช่วงของปีหกหกเนาะของชาวมีนนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นปีที่จริงๆค่อนข้างดีนะครับไพ่ขึ้นสวยหลายใบเลยนะครับโดจะไล่ step จากครึ่งปีแรกก่อนละกันครึ่งปีแรกนะครับภาพรวมเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดคือคุณค่อนข้างเป็นดาวเด่นนะค่อนข้างได้รับเป็นที่เป็นที่ยอมรับนะครับของคนหมู่มากเนาะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอคอยมาในช่วงปีหกห้าที่ผ่านมามันเหมือนกับว่ามันจะ success ในช่วงปีนี้นะครับซึ่งบางคนอ่ะมีข่าวดีตั้งแต่ต้นปีเลยนะมันเหมือนกับว่าบางคนเนาะถ้าเกิดว่ามีบุตรมีลูกอะไรอย่างเงี้ยหรือ plan ว่าจะมีบุตรมีลูกก็คือจะมีโอกาสมีตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับที่เห็นได้ชัดเนาะซึ่งอาจจะมาในช่วงนี้เลยนะครับช่วงมกรานี้นะครับที่ ก็ plan กันมานานเนาะบางคู่ นะครับสำหรับในเรื่องของความรักเนาะสำหรับคนมีคู่แต่ในบางคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่ามองในเชิงของความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ก็ต้องบอกว่า จริงๆมาตั้งแต่ครึ่งปีแรกไตรมาสแรกของปีเลยค่อนข้าง happy นะครับโดยรวมโอเคเลยแหละนะครับ ในช่วง ครึ่งปีแรกสิ่งที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของการเงินค่อนข้างเข้ามาเรื่อยๆมี income เข้ามาเรื่อยๆนะครับแม้ว่าบางคนนะมี plan ในเรื่องของการที่อ่าบางคนอาจจะเป็นการที่ปิด job อะไรสักอย่างหนึ่งได้แล้วก็มี plan ในเรื่องของการที่จะโยกย้ายงานหรือบางทีอาจจะมีการที่ plan ในเรื่องของการอยากพักเนาะในช่วงกลางปีอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีในเรื่องของการที่แบบตัวเองก็จะ settle down ลงนะครับก็คือจะไม่หนักมากในช่วงกลางปีมันเหมือนกับว่าให้ตัวเองได้มีอิสระพักผ่อนบ้างหลังจากทำงานหนักมาตลอดครึ่งปีแรกประมาณนั้น ในช่วงครึ่งปีหลังต้องบอกก่อนว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย เป็นอะไรที่มันเหมือนกับว่าการเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีในเรื่องของอาจจะมีในเรื่องของอ่าบ้านไม่ไม่ใช่บ้านสิอาจจะเป็นในเรื่องของรถยวดยานพาหนะบางคนมีในเรื่องของการเดินทางเนาะที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันมีในเรื่องของ Chariot มีบางคนมีในเรื่องของการยกย้ายตำแหน่งด้วยนะหรือมีการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับซึ่งขอแสดงความยินดีความยินดีล่วงหน้านะครับถ้ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจริงๆนะครับซึ่งอาจจะมาในช่วงปลายปีเนาะอาจจะช้าหน่อยนึงเนาะก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับก็เพราะอะไรยิ่งสูงยิ่งหนักวะเพราะว่าจริงๆอ่ะคุณค่อนข้างมีคนมีความสามารถแต่คืออาจจะโดนทาบทามมาตั้งแต่ครึ่งปีแรกแล้วแต่ถามว่า ด้วยเนื้องานที่คุณรับผิดชอบอยู่มันก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากแล้วคุณก็ยังไม่ได้เสิร์ฟตกปากรับคำเซเยสอะไรไปนะครับ ซึ่งมันจะชัดเจนมากในช่วง ปลายปีนะครับที่ทำให้เห็นเลยว่า มีผลต่อการ ฐานเงินเดือนคุณแน่นอนอ่ะอืม มีสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหม การตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปและผิดพลาดอืมมันมีเหมือนกันนะครับที่บางทีอ่ะมันเหมือนแรกๆมันเป็นในเรื่องของความไม่มั่นใจของตัวคุณเองนะซึ่งพอตามมาปั๊บ มันเหมือนจะมาเป็นช่วงๆไปมันจะไม่ได้ไม่ได้มาตลอดทั้งปีหรอกแต่มันก็จะมาเป็นช่วงๆไปที่แบบเราตัดสินใจรวดเร็วเกินไปนะครับแล้วมันเหมือนกับว่า มันไม่ได้ถูกกรองก่อนอืมมันก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะตัดสินใจผิดเช่นมันอาจจะมีเรื่องของการที่ เนื้องานอาจจะดีลไว้อย่างนึงแล้วเหมือนกับว่า คุณก็ประเมินความหักลบกบหนี้แล้วอะแต่มันก็ยังมันก็ยังมีข้อข้อผิดพลาดอยู่เหมือนกันในบางอย่างเนาะไม่ว่าจะดีลงานอะไรกับใครไว้ก็ตามโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับหนึ่งเกี่ยวกับเด็กสองคืองานที่เกี่ยวกับศิลปินนะครับอาชีพดารานักแสดงหรืออะไรเงี้ยหรืองานที่ต้องใช้หน้าตา ก็ ที่เกี่ยวกับนะงานด้านสื่องานด้านอะไรเงี้ยหรือเป็นงานที่เกี่ยวกับพวกร้านอาหาร กลางคืนอะไรเงี้ยอืมนะครับ เอ่อหรือเป็นการที่ทำธุรกิจในเรื่องของเงินนะบางคนมีในเรื่องธุรกิจด้วยนะครับที่เข้ามาพัวพันด้วยเนาะ ข้อดีของในช่วงปีนี้นะ ที่เห็นได้ชัดคืออืมงานที่ไม่ค่อยแสดงออกงานที่ไม่ค่อยเปิดเผยธุรกิจสีเทาอ่ะอืมซึ่งก็ไม่ได้อยากให้ลงในธุรกิจสีเทานะหรืออาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับอ่า ร้านร้านเหล้าร้านเบียร์ร้านผับร้านบาร์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันเนี้ยโอเคก็ถ้าเปิดถูกกฎหมายนะแต่ที่เป็นธุรกิจสีเทาอันนี้ไม่แนะนำนะครับอืม เพราะบางคนก็มีในเรื่องของการสุ่มเสี่ยงข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันแต่โดกำลังมองว่าเพราะด้วยความที่โดถามในเรื่องของข้อดีเนาะถ้ามาขึ้นแบบนี้ใช่จริงๆด้วยมันอาจจะมีโอกาสหรือ connection ใหม่ๆหรือบางทีอาจจะมีในเรื่องของการดีลธุรกิจอะไรใหม่ๆซึ่งเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นอ่ะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ หรือก่อนหน้านี้อาจจะในช่วงปีหกห้าเนาะที่มันอาจจะไม่มันอาจจะมันอาจจะ drop มานานเนาะแล้วพอถึงเวลาปั๊บมันก็เลยเหมือนฟื้นตัวได้เร็วขึ้นประมาณนั้นนะครับ สิ่งที่ต้องระวังเนาะสิ่งที่ต้องระวังอย่างที่โดบอกตั้งแต่แรกครับว่ามันเป็นในเรื่องของการที่ตัดสินใจอะไรรวดเร็วเกินไปแล้วเหมือนมันผิดพลาดอาจจะด้วยความที่บางทีคุณกดดันตัวเองด้วยแล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณตัดปัญหาโดยการที่แบบอ่ะตัดสินใจแบบนั้นไปเลยอืม ในเมื่อมันมามันมาแบบนี้มาละทางมันมาแบบนี้ละโดยที่บางทีก็ไม่ได้กรองก่อนเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือบางทีมันจะมีปัญหาเดิมๆที่กลับมาซ้ำๆแล้วบางทีมันเป็นปัญหาใหญ่ด้วยอันนี้ต้องระวังนะครับตลอดทั้งปีเลยนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังเนาะอุปสรรคส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างอุปสรรคส่วนใหญ่มันมาจากการที่บางทีอ่ะบางคนน่ะถ้าจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือการลงทุนอะไรใหม่ๆอ่ะมันมีในเรื่องของตังเก็บที่บางคนอ่ะอาจจะยังไม่ได้คิดถึงตังเก็บที่เผื่อเหลือเผื่อขาดเนี่ยอาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ คุณอาจจะตัดสินใจรวดเร็วเกินไปในการลงทุนแล้วพอถึงเวลามันรัดตัวโดยที่คุณไม่ได้กันตังในในเรื่องของการที่แบบจะโปรเทคในส่วนนั้นไปเช่นบางทีลงทุนไปแล้วมันเหมือนกับว่าอ้าว คำนวณแล้วเฮ้ย ลืมลืมแบบเหมือนบางทีแบบต้องใช้ของตรงนั้นของตรงนี้แล้วเหมือนคุณไม่ได้กันตังในส่วนนั้นไว้อะมันก็เลยเอาพลาดไปในจุดนี้เนาะเนี่ยขึ้นเรื่องตังเก็บทั้งนั้นเลยอุปสรรคส่วนใหญ่บางคนนะมันเกิดจากการที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะหมดไปกับครอบครัวซะเยอะหรือบางทีเราอาจจะใช้เผื่อสำหรับการอยู่การกินเนาะแต่มันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้มีตังเก็บที่เป็นของตัวเองอะเป็นหลักเป็นแหล่งอืม หรือเป็นการที่บางทีเราไม่ได้มีคลังสำรองของเราอะไว้ตั้งแต่แรกนะครับมันก็เลยกระเทือนมาจนถึงปีหกหกนะครับอืม ในเรื่องของการงานอย่างที่บอกอะครับส่วนใหญ่อะบางคนที่เป็นเกี่ยวกับโอ้ยอสังหาริมทรัพย์ดีมากเลย แล้วก็งานที่เกี่ยวกับอย่างที่บอกงานด้านสื่องานด้านแสดงงานเชิงบริหารก็โอเคนะสำหรับคนที่เป็นลัคนาราศีมีนเนาะก็ต้องบอกว่าดีเลยแหละนะครับคนที่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรืออะไรเงี้ยการงานบางคนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงมากเลยนะครับซึ่งอาจจะมาในช่วงปลายปีด้วยอย่างที่บอกเนาะบางคนอาจจะได้อยู่ในคืออาจจะไม่ใช่แค่รองเนาะ รองผู้รองปฏิบัติผู้ปฏิบัติการอะไรเงี้ยจากฝ่ายปฏิบัติอาจจะพัฒนาขึ้นมาเป็นฝ่ายฝ่ายต้องมานั่งวางแผนของทีมละหรือบางคนอาจจะเลื่อนขั้นมาเป็นหัวหน้าทีมแทนที่จะเป็นแทนหัวหน้าคนเดิมอะไรเงี้ยนะครับอาจจะมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงมากๆนะครับอืม ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นบอกเนาะอยากเป็นอย่างที่โดบอกนะครับการเงินเนาะการเงินอย่างที่บอกเลยนะครับมันมีในเรื่องของการที่บางทีอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้กันตังส่วนนี้ไว้อะแต่มันเหมือนกับว่ากระเทือนตังเก็บของคุณทั้งหมดไหมโดกลับว่าพอ พอถามเรื่องเงินอะโดมีความรู้สึกว่า มันอาจจะมีรายจ่ายกระทันหันเฉยๆอะเออที่คุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้กันตังตรงนั้นไว้แล้วมันเหมือนกับว่าโอเคไม่เป็นไรฉันแก้ปัญหาได้อืม คุณแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับในช่วงปีนี้อืม นะ การเงินคล่องตัวมากขึ้นอ่ะคล่องตัวมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วคุณอุดรอยรั่วได้นะครับตอนแรกก็คิดว่าเออเป็นห่วงน่าเป็นห่วงเหมือนกัน นะ ใช่จริงๆด้วยมันมีในเรื่องของการที่บางทีก็น่าเป็นห่วงในบางช่วงเหมือนกันแต่ถามว่า มันก็จะกลับมาโฟลว์มากขึ้น ซึ่งถ้าให้น้ำหนักในช่วงเดือนนะครับช่วงเดือนที่คุณอาจจะมีปัญหาคือน่าจะเป็นปลายปีไปแล้วนั่นก็คือประมาณสัก ธันวาธันวาเลยนะครับแล้วก็จะมีช่วงช่วงช่วงไหนอีกช่วงไหนอีกช่วงมิถุนาก็ต้องเอ้ยช่วงกรกฎาก็ต้องระวังช่วงพฤษภาก็ต้องระวังนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายเงินโดยที่บางทีอาจจะเสียตังค์บางคนอาจจะลงทุนผิดประเภทลงทุนไปกับธุรกิจสีเทาแล้วเหมือนคุณไม่ได้กันตังค์ไว้ว่าเฮ้ยมันเกิดมีข้อค่าปรับหรืออะไรอย่างเงี้ยที่คุณก็ต้องเสียเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องดูดีๆนะครับอืม ความรักต้องบอกก่อนว่าบางที่บอกเนาะในหลายๆคู่อ่ะมันมีในเรื่องของการที่ สำหรับคนมีคู่ที่เห็นได้ชัดว่ามีในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานหรือเป็นการที่ plan ในเรื่องของการมีบุตรมีลูกเนาะมี Six of Wands ขึ้นมานะครับคือ plan กันมานานอ่ะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับแต่อย่างที่บอกว่าอาจจะมีบางช่วงเหมือนกันที่ในเรื่องของการสื่อสารกันอะสำหรับคนมีคู่อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ก็ไปไกลจากกันไม่ได้หรอกนะครับคุณลงเรือลำเดียวกันแล้วเนาะ ซึ่งถามว่า สิ่งที่ยังต้องระวังมีอยู่ไหมในความสัมพันธ์ของชีวิตคู่คือระวังเรื่องเสน่ห์เป็นพิษแล้วมันเหมือนกับว่ามีการปกปิดปิดบังในความสัมพันธ์เนาะมีขึ้นอันนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ The High Priestess นะครับขึ้นมา เนาะสำหรับคนโสดนี่ขออนุญาตรวบในไพ่เซตเดียวเนาะนะครับสำหรับคนโสดนี่ต้องบอกก่อนว่าอืม มันเหมือนกับว่าคนโสดอ่ะ อาจจะต้องดูดีๆนิดนึง มีการพัฒนาความสัมพันธ์นะในบางคนเนาะอาจจะมีการที่แบบคุยกับใครสักคนหนึ่งมาหรืออาจจะเพิ่งเจอในปีนี้อาจจะมีการที่แบบ ใช้เวลาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการคุยคุยเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์หรือสามารถคุยแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ได้เลยนะครับในช่วงปีนี้นะปีนี้เลยนะครับทั้งปีนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่าค่อนข้างโอเคเลยนะในเรื่องของความรักนะครับซึ่งถามว่ามันก็มีอุปสรรคระหว่างทางมั่งอาจจะช้านิดนึงคืออาจจะไม่ได้พัฒนาในช่วงปีนี้นะครับแต่ก็เตรียมการสำหรับปีถัดไปโดยรวมอ่ะถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้สำหรับคนโสดเนาะค่อนข้างโอเคนะครับมีช่วงที่ต้องระวังเหมือนกันไหมจริงๆมีนะครับมีเหมือนกันแต่ว่าไม่อยากน้อยอ่ะคิดว่าน้อยคนน้อยคนที่จะแบบ รู้สึกว่าเฮ้ย จังหวะไม่ดีเราสแกนไม่มากพออะไรเงี้ยมีเหมือนกันนะครับ สุขภาพเนาะสุขภาพต้อง ระวังอะไรบ้างหนึ่ง น่าจะเป็นความซุ่มซ่ามของชาวมีนเอง <laughs> น่าจะเป็นความซุ่มซ่ามของชาวมีนเองที่รู้สึกว่า มันเหมือนกับ เราเราด้วยความที่บางทีคุณตัดสินใจทำอะไรรวดเร็วอ่ะเกินไปเกินเหตุเนาะ น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นเนาะแต่จริงๆค่อนข้างแข็งแรงคุณผู้หญิงตรวจภายในนิดนึงแต่คุณผู้หญิงเนี่ยอย่างที่บอกครับมีเกณฑ์มีบุตรมีลูกสูงมากๆนะครับในช่วง ปีนี้เนาะเออ นะครับก็จะมีกระดูกเนาะข้อขาอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะอืมไม่ได้หนักหนามากนะครับ แต่คุณผู้หญิงอ่ะอยากให้ตรวจภายในนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการมีบุตรมีลูกอ่ะสูงมากเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนาะอ่ะไพ่ออราเคิลเนาะครับอยากบอกอะไรกับชาวมีนมากนะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ดวงรายสัปดาห์เดี๋ยวโดกลับมาทำให้พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็จะอัดเท่าที่ได้ไปก่อนนะครับ ด้วยความที่ช่วงนี้งานรัดตัวมากนะครับอืม Infinity Blessing นะครับอย่างที่บอกว่าบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการเสียรู้โดนหลอกโดนโกงด้วยนะในสำหรับบางคนเนาะถ้าเกิดว่า ในเรื่องของการเงินเนาะซึ่งบางทีคุณอาจจะลงทุนร่วมร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรกับใครไว้ซึ่งอาจจะมีคู่ partner เนาะเพราะฉะนั้นดูดีๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงมากบางทีแบบลงทุนไปแล้วปรากฏว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันไม่ได้ขาวสะอาดจริงนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การให้ก็ต้องให้ให้ถูกคนด้วยนะหรือบางทีการที่ให้ใครหยิบยืมตังค์อันนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะเหมือนเหมือนจะเป็นการให้เปล่าต่อให้การเงินคุณไม่กระเทือนคุณอาจจะเสียในเรื่องของการเงินตรงนี้ได้นะครับอันนี้ต้องระวังเนาะไว้ต่อมาคือ ใบบนสุดเลยก็ได้นะครับ Be Service นะครับอย่างที่บอกเลยเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับช่วยให้ได้นะแต่ช่วยให้ถูกคนด้วยนะครับบางคนเขาอาจจะมีอยู่แล้วแต่เขาแกล้งทำเป็นไม่มี เข้าใจใช่ไหมครับคือบางทีมันเหมือนกับว่าบางคนอ่ะ คือหัวหมอมากอ่ะเออบางทีในเรื่องเงินมันก็จะเป็นแบบอะไรที่แบบบางทีก็ไม่ได้เข้าใครออกใครมันก็เลยเป็นลักษณะของการที่แบบเขาก็เห็นว่าเราอ่ะใจดีใจกว้างอืมมันก็เลยเขาก็เลย เอาพูดตรงๆหลอกเราได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังนะครับการเชื่อใจคนก็เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งในเรื่องการเซ็นค้ำประกันอะไรให้ใครก็ตามนะอันนี้ก็ต้องระวัง Potential Gateway ไม่ว่าคุณจะเลือกทางใดก็ตามนะครับขอให้รู้ได้เลยว่าสิ่งที่คุณทำกำลังมาถูกทางแล้วนะครับ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่ทั้งหมดนะมันเหมือนว่าคุณมาถูกทางแล้วนะครับแล้วมันเหมือนกับว่าอยากให้ไปต่อ เนาะแต่อยากทำให้มันยืนให้มั่นคงยืนให้มั่นปีแห่งการตั้งตัวเลยและปีแห่งการขยับขยายด้วยสำหรับปีนี้นะครับของปีหกหกของชาวมีนเนาะก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับไปสุดท้ายเนาะโอเค Celebrate Defense บางคนเนาะอาจจะได้ทำงานที่รู้สึกว่าสาย การโยกย้ายที่นี้อาจจะเป็นการที่โยกย้ายตัวเองไปทำงานอีกสายหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นสายที่ตัวเองไม่คุ้นนะครับเช่นบางคนอาจจะเป็นทำเซลล์อยู่แล้วอยู่อาจจะผันตัวมาลองทำในส่วนของ Marketing ดูเนาะซึ่ง in detail ข้างในรายละเอียดข้างในมันมันต่างกันมากนะครับต้องบอกกันเลยอืม ยังไงเขาก็ต้องทำวางแผนเหมือนกัน แต่คนที่มานั่งดู process ของเรื่องของ marketing ว่าเออสินค้าตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยในเชิงของตลาดอ่ะมันโอเคไหมอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูด้วยเนาะแต่คนที่ deal sales อะไรเงี้ยเขาก็ต้องปิด job ปิดเซลล์ปิดได้ลูกค้ามาเนาะเพราะฉะนั้น process มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมาอีก step หนึ่งสำหรับบางงาน หรือบางคนอ่ะอาจจะทำงานออยู่ในบริษัทมานาน อาจจะผันตัวไปทำฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยอ่ะหรือทำเป็นธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการตั้งตัวก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับเหนื่อยในเรื่องของ process ในเรื่องของการตั้งตัวทั้งทุนที่ต้องใช้อะไรเงี้ยดูหลาย ๆ อย่างครอบกันไปนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวมีนเนาะมีความสุขมากๆนะครับในช่วงตลอดทั้งปี หกหก เลยนะครับขออภัยจริง ๆ นะครับที่อาจจะไม่ได้จะไม่ได้เจอทุกท่านบ่อยๆนะครับก็จะพยายามกลับมาเจอทุกท่านให้ได้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ